โอ้
อีจีเอ
ข้าเจ้าไป้ใส่เบิด
ย อีจ
เบิงี เบิงเบิงทางโอ้
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ย อืมโอ้ย
ข้าเจ้าไปก่อน โอ้ข้าเจ้าไปก่อนแล้วเราข้าเจ้าเนาะมันพาเขามาอย่างทางเหนียว
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันทางไหนเนี่ยโอ้หลุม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 
จีพีเอสเลยอีจ
เฮ็ดเฮ็ดีหยังกูเนาะบัดเดี๋ยวเนาะ จี พี เอส เนาะ
โอ้ยทางดีๆมันก็ไปกูไปเนาะโอ้ย อาความคือ
แวะเซเว่นและแวะแวะเซเว่น
โอ
มันสิมีเซ้เว่นบ่แถวนี่เอากูถามมึงดูเอา
ย โอ้ย โอ้ย
หาเหมือนมึงว่ามันสิมีเซเว่นมาเอาแถวนี่เอา
โอ้ยสั้นๆเนี่ยก็จะว่ากันเด้อ เอฟ ซี เด้อ เบิ่งในทางเบิ่งทางแน่น่ะ
พวกเจ้าเบิ่งทาง
จี พี เอส เอ้ยทางดีๆก็บ่พากูไปเนาะ
เออว่ะ มันนี่บ่มีทางไหมบอกเฮ้ยโอ้เบรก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 ลุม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 
โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห อื้อหืออื้อหืออื้อหือ
ลุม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  เอี้ยงว่ะ ตายเมือดตาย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 ลุมลุมมืดมืดลุม
โอ้ยโอ้ย
มันเป็นจังเขาเจ้าคือบ่ถาเขาได้เอา
อื้อหือ เมื่อกี้เมื่อกี้มาดีๆนะเมื่อกี้นี่นะ
เออ
ว่าจะมาถ่ายคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขาหมู่บ้านแล้วเฮ้ย
บ่ได้หลงเด้อครับเด้อ
เออ
จี พี เอส พาผมมา
บ่ได้หลงบ่ได้หลง
บ่ได้หลงครับบ่ได้หลง
เขาเจ้ามาทางนี้บ่
เมื่อกี้โซกันอยู่ว่าจะเฮ็ดคลิปหลงมันบ่แม่นหลงครับ
เออ จี พี เอส พามา
ว่าจะบ่ถ่ายแล้วล่ะว่าจะบ่ถ่ายแล้ว ว่าจะบ่เฮ็ดคลิปหลงแล้วล่ะ
มันมีบ้านคนอยู่บ่ฮึ
อืมบ้า
เอาหมา
อืมเหี้ย
เอียงนะ
โอ้รถไถ ภาพสั้นๆก็จะว่ากันเด้อครับเด้อ
เออหลุมหลายครับ พี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาเอา
อืม
เอียงบัดนี้เอียง
จักสิจักสิเบิ่งกล้องได้ละบาด
เอียงบัดนี้
อืม
โอ้ยหลุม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 ปาดเบิ่ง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 
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้อืม
พี่น้องเอ้ยก็เจ้าถิ่มพวกข่อยไว้สองคน
อืม
เขาเจ้าไปสองขั้นเขาเจ้าไปก่อนเบิ้งเมือดเบิ้ง
อืม
อีหยังวะ
อื มอืม
โอ้ตายตอนจบตัวนี้พระเอก
บอกเลี้ยวไปเลี้ยวแยกโรงเรียนแยกโรงเรียนมันจะบ่ฮอดแยกโรงเรียนอยู่เลี้ยวก่อนแล้วจี
มันบอกว่าเลี้ยวขวาหักศอกขวากูก็หักศอกมาเลยแหละเมื่อกี้
จี พี เอส ผมยังเถียงมันอยู่เด้ว่าบ่แม่นหักศอกบ่แม่นหักศอก
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวซ้าย
เนี่ย
เออ
มันอาจสิพาเข้ามาเซเว่นก็ได้ วัตถุประสงค์เข้าสิมาเซเว่นเด้
จะบอกเรื่องว่าทางมอไซค์ไป เออร้าน
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย นี่ร้านค้าร้านค้าหลายอยู่ได้เหมือน
ร้านค้าสองล้านแล้ว
เออร้านค้า
เห็นร้านค้าสองล้านแล้ว
ร้านค้าหลายอยู่ได้เหมือน
โอ้ยหามาเซอร์เวย์เฮ้
เอามาเซเว่นเออ
ย
เซเว่นเซเว่นหาเซเว่น
ซิริซิริกับอันนั้นอยู่ไอ้ซ้ายบ้างครับ
ใส่บ้างขวาดูเอาสิ
ซิริพามาเซอร์เวย์
ใส่เซเว่นอ่ะ
ขับต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
แม
แม่่ โอ้โหห้ากิโลเมตร
เขาจะวนเขาจะหอดหรอบ่เฮ้ย
ห้ากิโลเมตรข่อยก็ว่าย่านดอก
มี เออ ขอยมากับ จี พี เอส เด้
ขอให้ทางมันดีแค่นั้นแหละ
อืม
เบิ่งไปเรื่อยนะครับ
อืมเบิ่ง
เบิ่งซอยผมเด้ออย่ามาเบิ่งหน้าผมดอก
เออ อย่าถิ่มอย่าปา
หน้าผมเบิ่งยังขี้คร้านเบิ่งแล้วล่ะ
อย่าถิ่มอย่าปากันได้ เอฟ ซี
อืม
ผู้ข่อยมานี่ผู้ข่อย
ฟัง
ผู้ข่อยมาตาม จี พี เอส บ่หลงทาง
ฟัง ฟังเสียงเอาเด้ออย่าบ่ต้องเห็นหน้ากันดอก
เออมาตาม จี พี เอส บ่ได้หลงทางเด้ เออ จี พี เอส พามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาบัดนี้มันสิออกออกจากหมู่บ้านเด้บัดนี้มืด ออกจากหมู่บ้านเด้บัดนี้ มันสิบ่มีหมู่บ้านเด้บัดนี้มืด
แม่นแหล้ว
เราเฮาสิไปทางไหนเพิ่นบอกว่าเลยเลยรีสอร์ทมาหันสิมีเซเว่นเฮาเข้าทางนี้แม่นบ่เขาเจ้าสิเข้าทางพุ่น แสดงว่าเลยมานี่
แต่ว่าเราจะฮอดเซเว่นก่อน
เฮาสิฮอดเซเว่นก่อนเฮาสิแวะเซเว่นก่อน เฮามาเซเว่นผู้ข่อยมาเซเว่นจุดประสงค์ผู้ข่อย โอ้ใจชื้นอยู่มีรถสวน
เออ
<laughs> ยังมีรถสวนอยู่ เออโอเคอยู่มีรถสวน จุดประสงค์ผู้ข่อยคือสิผู้ข่อยสิมาเซเว่น
อืม
เออ
บ่ได้ตั้งใจเฮ็ดคลิปดอก
เออไม่ได้ตั้งใจดอกแต่มาเห็นสภาพโอ้
เมื่อกี้ โอ้โห
มาเห็นสภาพถนนแล้ว
ที่แรกโซกันอยู่ครับว่าบ่เฮ็ดคลิปดอก
อืม
เดี๋ยวก็จะก็จะว่าเฮ็ดแต่คลิปหลงคลิปหลงมารอบใดก็ได้
อืมแต่หลงอีหลี บ่ได้หลงเออมาตาม จี พี เอส บ่ได้หลงหาเปล่าเลย จี พี เอส พามา
จี พี เอสพามา
เออ เห็น
สิริสิริพามา
เห็นแต่ไฟแวบๆอยู่พุ่นน่ะ
อันนี้มอไซค์
เออ เห็นแต่ไฟแวบๆอยู่พุ่น
กล้องเจ้าคือชัดแต่ว่า
เออ ไป
อืม
มันแม่นบ่ล่ะมัน
แม่นแม่นแม่น
เอามาถึงทางอยู่บ่ เอามาถึงทางอยู่บ่เมื่อเอ้ย
บ่ถือกระโทษ บ่โทษโทษสิริแหละครับ
เออ
อืมเออเห็นแสงไฟแล้ว
แสงไฟแล้ว
แม่นละ แสงไฟแล้ว
เอออีกสามกิโลเหมือนอีกสามกิโล
เห็นแสงไฟแล้ว นี่บอกเลยแสงไฟคนกลางกบอีก
อ๋อ เอาสิจอดเซเว่นก่อนแม่นบ่
แม่น
เออวัตถุประสงค์คือเฮามาเซเว่นเนาะ
มันต้องเข้าเซเว่นก่อน
เฮาเฮาเลยมาบ่คือหมู่หั่นนะ พอเซเว่นนี่จอดเลย อืม
ฮ้อน
โอ้มีเออมีมีแชมพูสระผมบ่ บ่มีแชมพู
ไก่ก็พอมาจะเป็นสิ
เออ
ถ้าเป็นยังเป็นเหมือนเมื่อกี้นี่บ่เอาเด้
เออ โคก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  โคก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 
ยังว่าแดงๆ
ไฟท้ายรถ เอาเอามีความหวังพอโรงงานเหรอเมิด <laughs> พอโอ้โรงสีบ่
หึ โอ้ยลงสี
โรงสีโอ้ เอามีความหวัง
หม่องรวยตัวนี้
เออ ไม่อย่างปานนี้เด็
รถเกี่ยวมั้ง
รถเกี่ยวบ่ รถเกี่ยวเขา
รถเกี่ยว
โอ้รถเกี่ยวเขา
โอ้
แล่นน้ำทงไฮ่ทงนาตัวนี้เฮา
เออนี่
เออปาโทหลายคันแท้ โอ้ยไกลแล้วเพื่อนอีกสองกิโล แล่นนำก้นรถใหญ่ไปเฮา เออแล่นนำก้นเขาเจ้าไป ทางมันคดเคี้ยวเลี้ยวรถ <laughs> เบิ่งตาม จี พี เอส แล้วทางมันโค้งหลายโพดบ่กล้าแซง
เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งหม่องแสงไฟนะครับเด้อ
อืม
เดี๋ยวจะสต็อปไปก่อน
อืมตัดต่อไปก่อน
ก็ควบคุมได้ว่าคู่แม่เนาะ
เออ
เอาครับ
ฮ่า
ตอนนี้ก็มาหอดแสงแล้วบาดนี้
ฮอดแสงแล้วโอ้ย
เอ้ยรอดตายแล้วบาดนี้
รอดแล้วเฮา มันฮอดเซเว่นก่อนบ่ใส่เซเว่น เซเว่นอยู่ไหนเซเว่น ต้องอยู่ข้างหน้านี่แหละเซเว่น หาเซเว่นกันเนาะเฮ้ยมีตู้ เอ ที เอ็ม ด้วย มีเซเว่นบ้าง
เซเลเซเว่นอยู่ไหน
เซเว่นอยู่ไหน นี่ไง
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เจอเซเว่นแล้ว
เห็นว่ามันบอกว่าอีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เข้ามาถึงทางอยู่
โอ้ยโอเคครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้วบ่ได้หลงเด้อ
ข่อยบ่ได้ลงเด้อนี่เด้รถพญาคนก็อยู่นี่เด้นี่
ครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เออ โอเค
เฮ้อรอดแล้ว อุ้ย
เฮ้ยสาว